หายไปนานค่ะ อดีตพระเอกดังอย่างคุณอูภานุ ปัจจุบันทำอะไรอยู่ วันนี้พามาติดตามกัน แฟนละครในยุค เก้าสิบ ต้องรู้จักพระเอกมากความสามารถค่ะ ไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือหนุ่มอูภานุสุวรรณโน สำหรับเจ้าตัวนั้นความหล่อและความดังไม่ธรรมดา เป็นระดับพระเอกต้นๆของวิกหมอชิตเลยทีเดียวค่ะ ประกบคู่กับนางเอกตัวท็อปมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอ้ำพัชราภา ชมพู่อารยา นุ่นวรนุช กาลเวลาเนี่ยเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างก็คงจะเปลี่ยนนะคะ แต่ด้วยความที่เจ้าตัวในอายุ สี่สิบหก ปีกันแล้ว ผลงานในวงการเองเรื่องล่าสุดคือ รักในรอยลวงออกอากาศไปเมื่อกรกฎาคมทางช่องเจ็ด เอช ดี ค่ะ เมื่อเข้าไปส่อง อินสตาแกรม เองนะคะ จะเห็นได้ว่าเจ้าตัวชอบใช้ชีวิตไปกับการเที่ยวพักผ่อนตามสถานที่ต่างๆในประเทศไทย แอบเห็นได้ว่าพระเอกดังคนนี้เนี่ยกำลังเริ่มเรียนตัดผมอีกด้วย จะเป็นอย่างไรเนี่ยรอติดตามกันได้เลย อย่างไรก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าตัวด้วยค่ะ